รู้ไหมว่าร่างกายมีฟังก์ชันเผาไขมัน หลายคนรีบถามดาทันที ปุ่มมันเปิดตรงไหน ถ้าไม่รู้ก็คงจะเหมือนมีสมาร์ทโฟนแต่ใช้ฟังก์ชันไม่ครบได้แต่โทรเข้าโทรออก เสียดายความไฮเทคของร่างกายที่มีมาตั้งแต่สมัยกำเนิดมนุษยชาตินะคะ ระบบเผาผลาญของเราเจ๋งมากตรงที่สามารถสลับการดึงแหล่งพลังงานมาใช้ได้ เปรียบเหมือนรถยนต์ไฮบริดที่เดี๋ยวก็สลับไปใช้น้ำมัน เดี๋ยวก็สลับไปใช้ไฟฟ้า สั่งการได้แบบนั้นเลย ลองก้ม 45 องศาแล้วจับพุงย้วยๆดู จริงๆ เราแบกแหล่งพลังงานเดินไปกับเดินมาทั้งวันนะคะ แต่ทำไมร่างกายไม่ดึงแหล่งพลังงานนี้ไปใช้ ทั้งๆที่ในแต่ละวันเราใช้พลังงานเยอะอยู่นะคะ ต่อให้แค่นั่งนั่งนอนนอนเนี่ย ก็อยู่ที่ค่า BMR ประมาณ 1,000 ถึง 1,800 แล้วแต่ร่างกาย ซึ่งมันเทียบเท่ากับที่เราไปวิ่งออกกำลังกาย 4-6 ชั่วโมงเลยนะ ทั้งนี้เป็นเพราะความยืดหยุ่นของระบบเผาผลาญเราพังค่ะ จากเดิมที่เผาไขมันเผาน้ำตาลสลับกันไปมา คือสลับมาเผาน้ำตาลแล้วกลับไปเผาไขมันไม่ได้ค้างเติ่งอยู่อย่างนั้น เหตุเกิดเพราะเราฝึกฝนร่างกายให้กินอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลมากเกินไป ฝึกมานานแค่ไหนก็ตั้งแต่เรากินอาหารหลักเป็นข้าว โจ๊กก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง แซนด์วิช สปาเกตตี้ แล้วถ้าผสมลงด้วยกาแฟ ชานม น้ำอัดลม น้ำผลไม้ สรุปคือฝึกมาอย่างเข้มข้นตั้งแต่เกิดอะค่ะ เรียกว่าจมกองแป้งกองน้ำตาลเลยดีกว่า แต่อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะพี่น้อง ถึงจะพังก็ซ่อมได้ ด้วยการเทรนร่างกายใหม่โดยใช้มื้ออาหารที่มีไขมันดีสูง โปรตีนสูง และคาร์โบไฮเดรตต่ำค่ะ ทานต่อเนื่อง ฝึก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  เพื่อให้ฟังก์ชันเผาไขมันของร่างกายกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อความยืดหยุ่นของระบบเผาผลาญเราคืนร่าง ไขมันยุยยุยพุงยุยย้วยก็จะถูกปั่นกระจุยกระจายเอาไปเผาเป็นพลังงานให้เราใช้ในแต่ละวัน มันเลิศตรงนี้ละค่ะ ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้แม่ดาด้วยนะคะ